ตอนนี้ตี 4นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพิษณุโลกกันนะครับกำลังแต่งตัวเพิ่งตื่นนะครับ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ เข้าเขตพิษณุโลกแล้ว เราเดินทางมาจากพุทธมณฑลใช้เวลามาถึงพิษณุโลกประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แล้วสถานที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ หรือวัดพระพุทธชินราชนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ ก็เดินเข้าไปภายในก็
ยืนถ่ายรูปภายในพระวิหารโดยเด็ดขาดครับ
สวยมาก
ห้ามถอดแมสห้ามยืนถ่ายรูปภายในพระวิหารโดยเด็ดขาดครับ ห้ามถ่ายรูปภายใน
อันนี้บริเวณด้านหลังวัดนะครับ ก็จะมีพระยืนนะครับองค์ใหญ่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเพื่อที่จะไปสักการะนะครับ ก่อนที่จะไปวัดต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่วัดที่2นะครับ ชื่อว่าวัดนางพญานะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดพระพุทธชินราชเลยนะครับ กำแพงติดกันเลย เราสามารถเดินไปได้เลยนะครับ โดยการจอดรถที่วัดพระพุทธชินราชนะครับ เข้าไปข้างในก็จะมีสมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาที่วัดแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างใน แล้วก็ด้านข้างนะครับ เดินมาใกล้ๆก็จะมีพระพา พระนเรศวรนะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับ ทั้ง5พระองค์เลย อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราอยู่กันที่วัดราชบูรณะนะฮะจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศโดยรอบ
การรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ธูป3ดอกเทียน1เล่ม ดอกบัวไหว้หลวงพ่อทองดำด้านในจุดธูปเทียนด้านนอก
ใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ
บริเวณภายในนะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับ ของสะสมโบราณนะครับของสมัยก่อน ให้เราได้ชมกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกพันธบัตรต่างๆนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณเลยให้เราได้รับชม มากมายเลยนะครับ พระอยู่ภายในอุโบสถแห่งนี้นะครับ
นางกัญญาชัยจาก
และอันนี้ก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ อยู่ใกล้ๆกับพระราชวังจันทร์นะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ผมก็เดินถ่ายมาให้ชมนะครับ บรรยากาศครึ้มฝนมาก บรรยากาศดีครับ ฝนไม่ตกนะครับ แดดไม่ร้อน อากาศเย็นสบายครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปสักการะด้านบนกันนะครับ ก่อนที่จะไปที่อื่นต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีสนามบินพิษณุโลกนะครับ ถ้าเรานั่งเครื่องบินมาก็อาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ แต่ผมเลือกที่จะ ขับรถมาเองนะครับ ก็ใช้เวลา 5 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางออกนอกเมืองกันแล้วนะครับ อันนี้เราจะไปทางเนินมะปรางนะครับ แล้วก็จะล่องกลับบ้านพุทธมณฑลนะครับ ใช้เส้นทางไปทางเนินมะปราง บรรยากาศแถวนี้คือสวยมากนะครับ เป็นทิวเขา
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
สำหรับวันนี้นะครับก็เก็บภาพ ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะตัดต่อมาเป็นคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข11